ไอ้เรื่องความรู้สึกอะบางทีมันก็ต้องใช้เวลา แต่แต่แต่พี่เชื่อนะ ว่าหนูจะผ่านมันไปได้ สรรเสริญนักข่าวมือถือ พอเฟิร์สก้าวผ่านเรื่องนี้ไปได้ หนูก็จะเข้มแข็งและแข็งแกร่งขึ้นแน่นอน พวกพี่ๆจะช่วยสร้างเกราะป้องกันให้กับน้องเองเฟิร์สก็แค่มนุษย์คนหนึ่ง ไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้ เรามีได้ทุกมุม บางวันก็เข้มแข็งสดใส บางวันก็อ่อนแอต้องการกำลังใจ หาเพื่อนคุยหาเพื่อนระบาย ร้องไห้มันออกมา อย่าเก็บคนเดียว ติดฝนน่ะอยู่กันตรงนี้นะ และน้องเฟิร์สหนูอะมีคนเดียวในโลก หนูไม่เห็นต้องเปลี่ยนอะไร ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้ใครพอใจ แค่เฟิร์สอะเป็นเฟิร์สแบบทุกวันนี้ก็เป็นหนูในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแล้ว ร้องไห้ได้เลยถ้าหนูไม่ไหว แต่แต่แต่อย่าลืมนะ กลับมาสดใสไวๆนะคนเก่ง อยากให้เฟิร์สรู้ไว้ว่าทุกคนรักแล้วก็ห่วงใยหนูเสมอ ขอให้กลับมามีรอยยิ้มความมั่นใจเต็มเปี่ยม อยากจะทำอะไรอยากสนุกแบบไหนเป็นตัวเองได้เลยเต็มที่ เพราะการเป็นตัวของตัวเองของเฟิร์สอะเป็นสิ่งที่เรารักแล้วก็ภูมิใจมาโดยตลอดเลย และเอาจริงๆนะเรื่องนี้ทำให้รู้ว่าเฟิร์สเป็นคนน่ารักขนาดไหน นอกจากติดฝนแล้วก็มีผู้ใหญ่มาให้กำลังใจเยอะแยะ เด็กคนนี้เป็นที่รักของทุกคนจริงๆสรรเสริญนักข่าวมือถือ